สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวค่าย Experience God ทุกท่าน ชื่ออบอบนะคะ
In the Savior's love we will
ตอนนี้ค่ายสานสัมพันธ์พันธสัญญา Experience God หยั่งรากเพื่อเกิดผลก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อบอบเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงได้รับพระพรและความสนุกสนานมากมายจากในค่าย ก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะพาไปชมบรรยากาศของวันแรกด้วยกัน Hello international participants. I hope all of you have enjoyed and got so many blessings from God in this camp, right? First of all, I want to show you what's going on in the first day. Let's check it out.
ในความรักพระองค์เรายืนอยู่ โดยกางเขนพระคริสต์เราคงอยู่ บนศิลามั่นคงนี้เราจะยังลึกในพระองค์ ในพระคำพระองค์เราวางใจ
เราเชื่อว่าในค่ายนี้ใครที่ยังไม่ได้หยั่งรากจะได้หยั่งรากใช่ไหมครับ ใครที่หยั่งรากแล้วก็จะออกดอก ใครที่ออกดอกแล้วก็จะเกิดผลเอเมนฮาเลลูยา
ให้เราเป็นเหมือนพระองค์ โอ้โห ด้วยวิญญาณและความจริง So let your glory shine from our lives through all the world. Let your kingdom come as the heaven on the earth. The Savior came, we're living to be one with you in all we do. We'll never be shaken. We'll never be shaken. In the word of truth we believe, in the promises we receive. You're the rock of all foundation, we're rooting down. Whoa, we'll be more like you. Whoa, in spirit and in truth. So let your glory shine from our lives through all the world. Let your kingdom come as the heaven on the earth. The Savior came, we're living to Be one with you in all we do. Will ever be taken.
เรารวมสามัคคีสรรเสริญด้วยความเป็นปรีมาร้องเพลงสดุดีพระเยซูของเรา
พระเจ้าเป็นพระเจ้าองค์เดียว One way Jesus.
เขาวางชีวิตลงที่พระบาท พระองค์เท่านั้นที่ข้าต้องการ เมื่อข้ากลับมาพระองค์ทรงอยู่ที่นั่น
เราจะมาประกาศให้เราได้รู้ว่า พระองค์ยังทรงพระชนม์อยู่ ไปทุกทารานักเฉลยได้เป็นไทย เราจะเคลื่อนไปตามบัญชา เราจะเคลื่อนไปในเวลา ที่พระทรงนำทรงใช้ข้าก้าวไป
พัดมา ท้องฟ้า คำราม อยู่เหนือคลื่นลมโดยน้ำพระองค์ พระบิดาจะทรงอุ้มชู ดูแล ข้าจะนิ่งอยู่ ไว้ใจพระองค์